สวัสดีค่ะ วันนี้ชวนทำซาลาเปาไส้หมูสับไข่เค็ม มีทั้งเป็นหมูสับไข่เค็ม แล้วก็หมูสับที่แบบว่าไม่ใส่ไข่ เป็นหมูสับล้วนๆแบบที่ไม่ใส่ไข่เลยด้วยทั้งสองอย่าง ช่วงนี้ก็คือระหว่างรอแป้งนะคะ ที่เราหมักหัวเชื้อเอาไว้ เราก็มาเตรียมไส้ก่อนค่ะ เตรียมไส้ ชั่งไส้ไปเรื่อยๆ ไม่รีบเพราะว่าแป้งหัวเชื้อก็หมักนานอยู่นะคะ ชั่วโมงหนึ่ง จริงๆแล้วจะเล่าว่า ย้อนไปเมื่อประมาณปีกว่าๆที่ผ่านมา ระหว่างที่อยู่ว่างมากๆ ก็เกิดคิดว่า เราน่าจะไปเรียนทำขนมทำนั่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆอ่ะตัวเองก็เคยเรียนมาบ้างแล้วแหละ แต่วันนั้นอ่ะเข้าหน้าฟีดใน Facebook แล้วก็เจอว่าที่โรงเรียนสารพัดช่างอะค่ะ เขามีสอนทำพวกพัฟพวกพายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วปกติอะก็เป็นคนชอบทานพวกพายไก่พายเห็ดอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าเฮ้ยไม่มีพื้นฐานการทำพวกพายเลย รู้ว่าค่อนข้างยากเหมือนกันทำพายอะไรเงี้ย เพราะว่าต้องเอาแป้งไปเข้าเนยอะไรอย่างงี้หลายขั้นตอน ก็เลยเฮ้ยลงทะเบียนไปเรียนดีกว่า อยากรู้พื้นฐาน ก็เลยลงทะเบียนเพื่อไปเรียน แต่ทีเนี้ยหลักสูตรของที่สารพัดช่างอะค่ะ เขาก็จะไม่ได้เรียนแค่แบบวันเดียว2วันจบ หลักสูตรเขาก็จะเป็นแบบ150ชั่วโมงอะไรเงี้ย เราก็จะแบบเรียนทุกวันจันทร์ถึงศุกร์150ชั่วโมง เวลาก็ประมาณเกือบสัก3เดือนน่าจะได้ถ้าจำไม่ผิดประมาณ3เดือน ก็เลยได้มีโอกาสไปเรียน แต่ทีเนี้ยเรียนพับพายโดนัทอะไรเนี่ย คือ150ชั่วโมงอ่ะอาจารย์เขาก็จะไม่ได้สอนแค่พับพายกับโดนัทนะคะ สอนทำขนมเบเกอรี่สารพัดเลย ขนมปัง พาย ชีส ทาร์ต แล้วก็มีเรียนพวกขนมเปี๊ยะ ขนมเปี๊ยะปาท่องโก๋อะไรเงี้ย หลายอย่างเลยค่ะ แล้วก็ระหว่างที่เรียนอ่ะ ก็ไปสะดุดอยู่เมนูหนึ่งก็คือซาลาเปา ซึ่งเมื่อก่อนคิดมาตลอดเลยว่าซาลาเปาทำยากมาก รู้ว่าแบบกว่าจะได้แป้งที่แบบนุ่มฟูอะไรเงี้ย คือต้องใช้เวลาค่อนข้างนานพอสมควร แล้วก็แบบเขาจะมีเทคนิคอะไรนะ ทำยังไงนะ ไม่เคยทำเลย เพราะว่าเดิมทีเดียวเลยอ่ะ ที่บ้านจะเป็นบ้านขายขนมไทยค่ะ พวกขนมใส่ไส้ ขนมกล้วย ขนมตาล ขนมฟักทองอะไรเงี้ย คือตอนที่เราเป็นเด็กอ่ะ แม่เราอ่ะ คือทำขนมแบบนั้นขาย ชีวิตก็จะอยู่แต่ขนมห่อ ขนมห่อใบตองอ่ะ แล้วก็ไม่ พอเราเริ่มโตมาเราก็ทำคุกกี้ขายบ้าง สมัยทำงานประจำก็จะแบบมีรับออเดอร์พวกคุกกี้ที่แบบทำไม่ยากมาก แต่เราก็เลือกใช้วัตถุดิบที่แบบดีๆอะไรเงี้ย ก็จะมีแบบเพื่อนๆสั่งซื้อ พอมาวันนึงไปเรียนซาลาเปา ก็ไม่ง่ายนะ คือรู้เลยว่าไม่ง่าย แต่ว่าอร่อย <laughs> พอทานแล้วแบบ เฮ้ย อร่อย แล้วมันตอบโจทย์คือซาลาเปาเนี่ย จริงๆมันเป็นได้ทั้งอาหารคาว แล้วก็อาหารหวานอะหมายถึงตัวไส้เขาจะมีทั้งไส้ที่เป็นไส้คาวแล้วก็ไส้หวานอย่างเงี้ยค่ะ ใครจะทานแทนเป็นมื้อเช้า หรือจะกินเป็นอาหารว่างช่วงบ่ายๆเฮ้ยมันได้หมดเลยเว้ยในหัวสมองคือตลอดระยะเวลาที่เราจะทำอะไรทุกอย่างคิดตลอด คิดว่ามันสามารถจะไปต่อยอดอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย พอได้เรียนรู้วิธีการทำซาลาเปาก็เลยแบบ เฮ้ยอันนี้แหละน่าจะใช่ทางของเรา ทีนี้จากคนที่ทำไม่เป็นเลยอะค่ะก็เริ่มฝึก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 เปิดคลิปดูเขาจีบแบบไหนนะ จน ทำแล้วทำอีกอะค่ะพังไปเยอะแหละ คือไม่สวยฉันก็ต้องกินเองอะไรอย่างนี้ คือของไม่สวยไม่ดีนี่แจกไม่ได้นะคะเป็นคนที่แบบถ้าจะให้เพื่อนบ้านต้องให้ของดี เป็นคนแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าอะไรที่ไม่ดีไม่ ในตัวเราเราคิดว่าถ้ามันไม่ perfect เราไม่กล้าให้คนอื่น เพราะฉะนั้นก็กินกันจนอ้วนเลยค่ะ <laughs> น้ำหนักขึ้นก็เพราะ ไม่ได้ใช่ไหมฉันกินเองก็ได้อะไรอย่างเงี้ย โอ้คลิปนี้เหมือนจะยาวไปแล้วนะคะเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาคุยกันต่อเนาะคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบาย